สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย กลุ่ม ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
แต่ตอนนี้เนี่ยผมระบายสีเหลืองเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเหลือจุดตรงที่เป็นด่างๆเป็นลายของยีราฟเนี่ยนะครับจะให้ท็อปทำ
ผมเข้าใจความรู้สึกของทุกคนเมื่อไปถึงหลังเลยพี่
อันนี้เนี่ยเป็นการฝึกตัวอ่อนครับท็อป
เจ็บเท้าด้วย
เจ็บเท้าด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้อง เห็นใจคนที่ทำงานแบบนี้นะฮะอย่างคนที่สร้างวัดอย่างเงี้ย เขาเหนื่อยนะ
เขาว่าผนังวัดพระแก้วกันได้ยังไงวะ พี่จะลงเหรอพี่ผมโอ้พี่พึ่งเลยๆไปไหนพี่
ยืนนิ่ง จะไปวาดหมาต่อเนี่ยตอนนี้นะครับหมาของผมเนี่ยก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นะใครที่มาขอลายเซ็นของผมเนี่ยนะครับผมจะ เขียนในตัวนี้ไปให้ด้วยทุกคนเลยนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะเพราะว่ารีบเซ็นให้ไปหน่อยอาจจะเป็นรูปหมีรูปแมวอะไรเงี้ยความจริงเป็นรูปหมานะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นพลาสเตอร์ยาวสีแดง นะตอนนี้ผมกำลังตัดเส้นอยู่นะครับ ตอนไม่ตัดเส้นนี่ ดูไม่ดีเลยครับแต่พอตัดเส้นแล้วเริ่มโอเคพอได้นะ
หลังจากเรากวนคนผสมสีไปแล้วนะพี่นนท์เราถึงเวลาที่ต้องมากวนคนข้างในบ้างแล้วล่ะครับ
แล้วเด็ด
ปะ พี่วินพี่ชิป อยากจะฟังเพลงอะไรกันล่ะพี่
เล่นเพลงอะไรได้บ้างดีกว่าสองรักนี่
สองรักจากวงซีล
ท่อนฮุกเลยแล้วกัน
เอาเลย
1 2 3 4
สองรักฉันรับไม่ไหวเธอมีหนึ่งใจให้ไปสองรักทั้งเขาและฉันฝันไปหรือเธอมีใครยอมสนบ้างไหม ลืมตาขึ้นมาสักทีเธอสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้สองหัวจิตหัวใจอย่างนี้สองหัวจิตหัวใจอย่างนี้เลือกสักทีเธอเอาสักทาง
พี่ครับผมจะร้องเลยนะครับพี่ เอาเลยครับท็อปนับให้หน่อยสิ
5 6 7 8
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ ฝันละเมอภาพเธอคอยลอยทุกคืนโอ้ย
ฉันต้อง ทำอะไรสักอย่างแล้วให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่คลาดกันให้เธอรู้ตัวมีคนอย่างฉัน แอบรอเธออยู่ตรงนี้ คอยเธออยู่ตรงนี้ฉันนี่ไง
นี่ครับคือน้องๆที่รอดูเพดานของเรานะครับแต่ตอนนี้เนี่ยระหว่างที่เราทำการระบายสีอยู่เรามาสร้างความบันเทิงให้กับน้องๆดีกว่าใช่ไหมครับท็อป
ถูกต้องแล้วครับพี่
นะครับเราเข้าที่ท่อนฮุกเลยดีกว่า
ได้ฮะ
one two three four
ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาวและมีความรักให้กันและ
ไหนๆเนี่ยครับเราก็เป็นดีเจทั้งคู่แล้วเนี่ยผมขอมอบหน้าที่ในการส่งเพลงให้กับดีเจท็อปครับ
ครับผมเพลงต่อไปนี้นะฮะเป็นเพลงที่ เหมาะสำหรับทุกคนมาก
ครับ
เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
ครับ
ซึ่งดังมากๆเมื่อสักประมาณกี่ปีนะพี่นนท์
ครับ ก็ โอ้โหก็ประมาณ5 ปีครับผม
5 ปีฮะเพลงนี้มีชื่อว่ากาลกันครับผม เธอบอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอ เธอจะเชื่อไหม มันอาจไม่เพราะไม่ซึ้งไม่สวยงามเหมือนเพลงทั่วไป ยังไงอะ
ว่าเพลงรัก
ถ้าไม่รักก็เขียนไม่ได้ แต่เธอคนดีรู้ไหมฉันเขียนยังไง ได้
ไงบ้างครับท็อปวันนี้นะเราได้มาร่วม featuring กัน
อ๋อโห
นะ
ศัพท์นี้ต้องแปลกันหลายตลบนะพี่นนท์
ร้องเพลงครับผม
ก็รู้สึกดีมากครับเพราะว่าไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มาร่วมร้องกับมือกีตาร์แห่งวงออกัส
นั่นไง
มันเป็นเกียรติของผมจริงๆนะฮะ
แหมคุณท็อปครับ
แล้วผมก็ขอโทษที่จำเนื้อไม่ค่อยได้แต่ละเพลง
นะ
วันนี้ก็รู้สึกว่าดีมากๆนะครับความจริงมาเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าไม่ได้ช่วยงานอะไรเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องของศิลปะเนี่ยคนที่
ครับ
ไม่เอาเลยไม่แต่ว่าก็ตัดเส้นบ้างลงสีง่ายๆบ้าง
ครับผม พอเห็นน้องๆที่
หุย
อยู่ตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
น้องน่ารักมากฮะเสียดายเราเก็บภาพน้องๆไม่ได้มากเท่าไหร่แต่ว่าก็พยายาม
ครับผม
entertain น้องๆซึ่งก็เป็นผู้ชมวัยที่แบบว่า
ยังไม่รู้ภาษีภาษา แต่น้องน่ารักทุกคนเลยอ่ะ
ครับผม
แล้ววันนี้เนี่ยเราไม่ได้มากันสองคนเนาะเรามีอาสาสมัครมาอีกถึงโอ้โห9ชีวิตเลยใช่ไหมพี่
ครับผม ใช่ครับเดี๋ยวไปคุยกับเขากันแล้วกันนะครับตอนนี้นะครับเพดานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับอาสาสมัครกันดีกว่าครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้ก็เหนื่อยดีครับแต่ก็สนุกมากเพราะว่าได้ทำอะไรเพื่อน้องๆอะครับครับผม
ครับผมได้ทำอะไรบ้างเอ่ย
ก็ทำต้นไม้ต้นนั้นนะครับ
คิดว่าเห็นน้องๆแล้วรู้สึกยังไงครับวันนี้
ก็น้องๆก็น่ารักดีครับแล้วก็น่าแล้วก็ในอีกท่านในอีกมุมนึงก็น่าสงสารเราก็มาทำเพื่อน้องเขาอะครับ
อันนี้เนี่ยเป็นทางอาสาสมัครของที่มาจากเว็บ My Pay Channel ใช่ไหมครับส่วนอาสาสมัครทางด้านนี้ล่ะครับ
ใช่ครับ
มาจากไหนเอ่ย
พวกเรามาจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร
ครับ วันนี้โอ้โหมาช่วยเยอะมากนะครับดูจากฝีมือแล้วเนี่ยแล้วก็มาดูทางฝั่งของเราเนี่ยฮะ <laughs> เรียกว่าเทียบกันไม่ติดนะครับถือว่าวาดรูปเก่งมากนะครับวันนี้เนี่ยแล้วก็พวกเขาวันนี้มีอะไรมาฝาก Play Channel ไหมครับ
มีฮะ
อะไรเอ่ย
วันนี้เรามี เป็นโครงการดีๆ
ครับ
ของทางคณะเรานะฮะวันนี้เราเป็นโครงการติวสำหรับน้องๆที่น้องๆม.ปลายที่อยากจะเข้าคณะ สถาปัตยกรรมศาสตร์ไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
มหาลัยใดก็ตาม วันนี้เราติวในเรื่องของความถนัด ของสถาปัตย์แล้วก็ เรื่องของแพท 4ที่น้องๆจะต้องสอบกัน ในเร็วๆนี้ครับ
ครับผม
แล้วก็จะติวกัน ในช่วงวันที่เท่าไหร่นะ 10 ถึง 16 เดือน ตุลาคมฮะ
นั่นก็คือถ้าเกิดน้องๆที่อยากจะสมัครเป็นสถาปัตย์ไม่ว่าจะเป็นมหาลัยก็ตามก็สามารถมาติวได้ใช่ไหมครับ
ครับ เราถึงเราจะเป็นมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยแต่ว่าโครงการติวนี้เรากว้างขวางใครที่มาติวเนี่ยสามารถที่จะไปสอบมหาลัยอื่นมหาลัยอื่นก็ได้
ครับผมแล้วถ้าเกิดว่ามีจะเข้าไปทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีที่ไหนได้ไหมฮะ
เรามีเพจของเรานะฮะเข้าไปที่ www.facebook.com/techreadinghood ครับ
โอเค
ครับ
ครับผมวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับได้มา
อย่างนี้สามารถติดต่อ
paint เพดานตรงนี้ฮะ
อ๋อก็ แรกๆก็ เหนื่อยใจนะเห็นว่ามันกว้างใหญ่ขนาดนี้แต่พอเราได้ลงมือทำกันแล้วได้เห็นผลสำเร็จของมันแม้ว่า
ครับผม
เสื้อผ้าของเราแต่ละคนเนี่ยจะเลอะกันหมดทุกคนเลย แต่พอเราได้เห็นผลงานได้เห็นน้องๆที่อยู่ที่นี่แล้วก็ สิ่งที่เราคาดหวังว่าน้องๆจะเข้ามาแล้วก็จะ มีความสุขกับสถานที่ที่เราทำเนี่ยเราก็หายเหนื่อยเนาะเสื้อผ้าเราก็เหมือนไม่ได้เลอะนะ
ครับผม ครับผมนะครับถึงแม้ว่าเราจะใช้เวลามากมากๆเลยนะครับสำหรับการที่เพ้นเพดานเนี่ยประมาณครึ่งวันแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่จะอยู่บนเพดานเนี่ยจะอยู่กับน้องๆสถานสงเคราะห์บ้านพญาไทตลอดไป นะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยตอนนี้ได้บุญไปเรียบร้อยแล้ววันนี้นะครับต้องขอบคุณน้องๆอาสาสมัครจากมหาวิทยาลัยศิลปากรขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณน้องๆอาสาสมัครจากเว็บ My playchannel ด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณท็อปด้วยนะครับขอบคุณสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทนะครับและที่สำคัญเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทยและก็กลุ่มปตทนะครับพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทยนะฮะวันนี้รายการ Feel Good Be Good ของเราหมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าทุกวันอังคาร 3 ทุ่มครึ่งที่นี่แหละครับ www.playchannel.com แล้วก็ช่อง playchannel นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ